คุณเคยเชื่อเรื่องของพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่บนโลกใบนี้บ้างหรือเปล่า ในบางครั้งมันอาจจะมาในรูปแบบเค้ก เค้กที่ฉันหมายถึงคือเค้กมหัศจรรย์ที่อยู่ในร้านคาเฟ่ลึกลับบนโลกใบนี้
ที่แกฉันกินบ้าอะไรอ่ะ
ก็เค้กสำหรับคุณยังไงล่ะคะ ฉันทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่า
บ้านหลังนี้แหละ เขาชอบไล่หลานตัวเองอะเขาอยู่บ้านอย่างเดียว ไม่ก็ไปแต่คาเฟ่
เฮ้ย เดินอะไรของแก
คนในหมู่บ้านอะบอกมาว่าแกเป็นคนหัวโบราณมากจนคนในหมู่บ้านเขาเกลียดหมดอะ
ลุงมอน เชี่ย แกเป็นใครอ่ะ
หมูแฮมน่ะเป็นหลานของลุงมอน
ทำไมฉันต้องเชื่อแกด้วยฮะ
โจรบ้าที่ไหนเขาจะแต่งตัวแบบเนี้ย
เดี๋ยว
เพื่อนเหรอ
แฟนอะ
แกเป็นเกย์เหรอผู้ชายกับผู้ชายอ่ะ มันไปกันไม่รอดหรอก
นายไม่มีสิทธิ์ตัดสินคนอื่น ความคิดแบบนั้นอะเอาไว้กรอกหัวคนอื่นเถอะจะได้แก่ตายไว
บ้านเรามันก็อับอายขายขี้หน้าเขาหมดแล้วนะเว้ย
ต้องคบผู้หญิงใช่ไหม
ยังไง แกก็ยังมีฉันอยู่แล้วนี่ เป็นพ่อเป็นแม่ควรจะเข้าใจลูกมากกว่านี้ดิ
เค้กชิ้นนี้จะทำให้คุณกลับกลายเป็นคนคนเดิม
ขอโทษทีฮะพอดี มือลื่นไปหน่อย